สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CatTery Review นะครับผมวันนี้จะมารีวิวชุดน้ำนะฮะจากของทาง Thermaltake นะฮะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า TOUGHLIQUID สองสี่ศูนย์ ARGB Sync Turquoise นะฮะ โอ้โห ชื่อยาวมากนะเอาจริงๆตัวนี้จะเป็นสี Turquoise นะฮะ เหมือนสีที่เรารีวิวเคสไปรอบที่แล้วนะฮะ ก็คือเป็นเคสตัวนี้นะครับ ที่กำลังรอประกอบนะฮะ จะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป TT Thermaltake ตัวนี้นะครับที่เป็นชุดน้ำของเซตใหม่เนาะที่มันจะมาเป็นสีทั้งหมดมีทั้งหมดสองสีนะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Racing Green นะที่เป็นสีเขียวที่แบบเป็นเขียวแบบเขียวเข้มมากเลยนะฮะอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี turquoise นะครับก็คือสีอันนี้นี่เองนะครับเป็นสีฟ้าออกมิ้นท์นะฮะหรือที่เรียกกันว่าแบบเขียวมิ้นท์น่ะหรือไม่ก็ประมาณฟ้าพาสเทลประมาณนี้นะครับแต่ถ้าให้เรียกง่ายๆก็ไม่ได้เป็นฟ้าพาสเทลเนาะ ตัวนี้สามารถ sync ไฟได้หลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากนะครับที่บอร์ดรองรับเนาะก็คือจะมี Asus นะฮะ Aura Sync นะครับแล้วก็จะมี RGB Fusion สองจุดศูนย์ ที่เป็นของ Gigabyte นะครับหรือ AORUS นะฮะแล้วก็จะมี RGB Sync ได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีของ MSI ASRock แล้วก็ BioStar นะฮะสามารถ sync ได้กันทุกๆเมนบอร์ดเลยถ้าเอาเรียกง่ายๆเนาะเพราะคนส่วนใหญ่ที่ซื้อก็ มีแทบเป็น ทุกรุ่นอยู่แล้วอ่ะโอเคแล้วรอบพัดลมตัวนี้นะฮะก็คือมีทั้งหมดห้าร้อยถึง สองพัน รอบนะฮะแล้วก็รอบปั๊มน้ำมี ให้ถึง สามพันสามร้อย รอบก็ถือว่าเพียงพอต่อพวก ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ก็น่าจะไหวนะครับตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ซ็อกเก็ตต่างๆเลยเนาะเป็นของ Intel นะครับก็คือจะมี แอล จี เอ สองพันหกสิบหก นะฮะก็จะมี แอล จี เอ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่เป็น Gen สิบสอง นะครับแล้วก็ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ที่เป็นตั้งแต่ Gen สิบ กับ Gen สิบเอ็ด นะครับแล้วก็พวก แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหก หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะฮะแล้วก็ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ของ Intel สามารถ sync ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นของพวก AMD นะจะเป็นพวก เอ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม สาม เอ เอ็ม สาม Plus เอ เอ็ม สอง เอ เอ็ม สอง Plus นะฮะแล้วก็ เอฟ เอ็ม ทู เอฟ เอ็ม วัน นะฮะของ AMD สามารถ sync ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะ โอเคครับงั้นเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับผม มาเริ่มเลยกล่องนี้ก็เพิ่งส่งของส่งมาเมื่อวานเองนะฮะ ยังไม่ได้แกะเลย แต่เดี๋ยวเราจะต้องไป test ให้ดูด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แกะไงอ่ะ อ๋อเจอแล้วนะฮะ ได้แล้ว อืมมา มาฮะ เรามาเปิดพร้อมกันนะครับผม ปึ๊บ ก็หน้ากล่องก็จะมีพวกคู่มือการ ใช้นะฮะ หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็จะเป็น คู่มืออีกแล้ว เป็นภาษา จีนนะครับ เป็นคู่มือภาษาจีนทั้งหมดเลยนะฮะ มีคู่มือมาให้สองอัน คู่มือประกอบกับคู่มือเขียนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เปิดมาจะเจอแผ่นโฟมนะฮะ แล้วก็จะมาเจอชุดน้ำนะครับ โอ้โห ซึ่งชุดน้ำ ราคาตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แต่ ทำไมถึงให้กล่องกระดาษแบบนี้มา นี่คือยังไม่เข้าใจนะครับ มันน่าจะเป็นกล่องแบบดำๆเท่ๆ ที่แบบดูพรีเมียมมากกว่านี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร นิดเดียว แล้วก็จะมีพัดลมมาให้สองตัวนะครับ ซึ่ง พัดลมนี้รอบทำงาน ห้าร้อย ถึง สองพัน รอบนะครับ ก็จะเป็นพัดลมที่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงพัดลมนะฮะ เรามาแกะให้หมดก่อน แล้วก็เปิดมาก็จะเจอกับสายไฟ พัดลม แล้วก็ ซ็อกเก็ตนะครับ ที่สำหรับไว้ยึดกับ ซี พี ยู เนาะ แล้วก็จะมีนี่ หมดแล้วเนาะ จะมีแต่อีกทีก็เป็นชุดน้ำเลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ให้ด้วยนะฮะแบบห้ามใครห้ามเอามากินเนาะ มันจะเป็นซองกันชื้นนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นชุดน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในชุดน้ำกันดีกว่านะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงพัดลมกันก่อนนะครับพัดลมตัวนี้ก็ถ้าให้ซื้อแยกก็ตัวละประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะที่ Shopee Mall ของทาง Thermaltake ขายอยู่นะครับ ไม่แปลกใจเลยนะทำไมถึงตัวละเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันเป็นพัดลมที่แบบรู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็พรีเมียมมากนะครับ แต่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ถ้ามีไฟ อาร์ จี บี แบบ ติดกับหม้อน้ำมาไปดูเท่กว่านี้นะ เพราะผมชอบไฟ อาร์ จี บี เนาะ แล้วก็จะเป็นพัดลมที่แบบรู้สึก เงียบมากนะครับ เงียบจริงๆนะ เป็นพัดลมที่เงียบมาก โอเคมากนะพัดลมแบบไม่เคยจับพัดลมที่มีพรีเมียมขนาดนี้มาก่อนนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้ชุดน้ำที่แพงๆอยู่นะ แต่ก็ไม่เจอพัดลมที่มันแบบรู้สึก โอเคขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย รู้สึกแบบดูดีมากนะ เป็นพัดลมที่แบบ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วมา มันจับแล้วมันดูดีมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าพัดลมก็จะมีสกรีนคำว่า TT มานะ แล้วก็จะมี หมุดยึดที่เป็นสีทองข้างหน้านะครับ ทำให้ตอนหมุนมันก็จะทำให้ดูแบบ ดูแพงขึ้นอ่ะ มีสีทองตัดดำมีสีเทานะฮะ ทำให้ดูแพงขึ้นจริงๆเนาะ รู้สึกดีอ่ะ จับแล้วมันรู้สึกดีมาก อยากเอานอนกอดเลย โอเค พัดลมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีสายซิงค์มาให้นะครับ ก็จะเป็น แฟนนะครับ หนึ่งหัวสี่พินนะครับ ใช่ เป็นสี่พินนะครับ หนึ่งหัว นี่นะฮะ แล้วเขาก็จะมีสายให้นะครับ เราสามารถไปเสียบกับเมนบอร์ดได้เลยเนาะ ก็คือแบบเอาพัดลมสองตัวเนี่ยมาต่อกัน แล้วก็เสียบแฟนสี่หัวหนึ่งตัวได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูรังผึ้งกันก่อนนะครับ ว่ารังผึ้งมัน ถี่ไหม ถามว่าถี่ไหม ถี่มากเลยนะครับนี่รังผึ้งมันถี่มากๆแล้วก็จะเป็นการลงสีที่ลงทั้งหมดเลยนะครับแบบ พ่นสีทับลงทั้งหมดเลยนะฮะที่แบบ มันเป็นสี turquoise ทั้งหมดเลยยกเว้นแค่สายนะครับที่จะเป็นสีดำกับ ขายึดนะครับที่เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นสีดำแล้วจะเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะฮะก็คือสี turquoise ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่ให้เราปรับโหมดได้นะครับว่าจะเอาแบบเป็นโหมดไหนนะฮะซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับได้เลยจะมีเพิ่มความเร็วพัดลมหรือต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็โลโก้นะครับเราจะติดฝั่งไหนจะหมุนแบบไหนนะครับเราติดไปแล้วเนี่ยปุ๊บจะหมุนยังไงฝั่งไหนหรือแบบไหนที่เราเลือกได้เลยเนาะแล้วเราก็ค่อยมาหมุนโลตรงโลโก้เองนะครับนี่หมุนได้เลยนะฮะนี่เราสามารถหมุนได้เลยว่าเราจะเอาไปให้โลโก้มัน เป็นแบบตั้งตรงไหนได้นะครับเพราะว่าการติดชุดน้ำเนาะบางคนมันต้องแบบมีการ fix นะฮะเพราะว่าบางรุ่นนะครับมันไม่สามารถหมุนได้เนาะมันก็ต้องแบบยึดตรงนี้เท่านั้นแล้วก็ให้โลโก้มันตั้งเท่ๆนะครับแต่อันนี้ไม่จำเป็นนะครับเราสามารถหมุนได้เลย แล้วก็เขาจะมีปุ๊บลอกนี้มาให้นะฮะก็คือจะเป็นกระจกใสๆนะครับแต่ก็ตอนเสียบแล้วจะมีไฟ RGB ขึ้นมาให้เห็นนะครับก็คือจะมีคำว่า TT เหมือนหน้ากล่องเลยนะครับอย่างนี้ซึ่งสวยมากนะฮะ แล้วก็เราไปดูหน้าสัมผัสกันก่อนนะครับหน้าสัมผัสก็จะเป็นทองแดงนะฮะ แล้วก็ก่อนใครจะประกอบก็อย่าลืมลอกพลาสติกออกนะฮะเดี๋ยวความร้อนจะขึ้นสูงนะครับถ้าไม่ลอกเนาะ นี่นะฮะหน้าสัมผัสก็จะเป็นทองแดงที่เรียบโอ้โห เรียบมากแต่ก็ไม่ถึงกับเงานะครับก็เงาอะแต่ไม่เงาแบบกระจกไปเลยเนาะ ก็โอเคนะฮะหน้าสัมผัสถือว่าโอเคมาก แล้วก็รังผึ้งนะครับตัวผมมันจะเป็นตำหนินิดนึงเนาะตัวนี้เปิดมาก็เจอรังผึ้งที่มันล้มเป็นหนึ่งหนึ่งซี่นะครับรังผึ้งเนาะล้มไปหนึ่งซี่นี่เองเพราะอะไรถึงล้มเอ่ย ล้มฝั่งนี้นะครับรังผึ้งจะล้มฝั่งนี้นะฮะ จดตำหนิไปด้วย รังผึ้งตรงนี้มันล้มไปนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะจะให้ไปเสียเวลาไปส่งเคลมก็เสียเวลานะฮะตัวนี้ก็รับประกันถ้า ซื้อบางแพลตฟอร์มก็อาจจะได้ประกันที่ประมาณห้าปีนะครับแต่ถ้าซื้อจากทางนี่ผมซื้อจากทาง เจ บี นะเขาก็ไม่ได้จ่ายหรอก TT ก็ไม่ได้จ่ายนะฮะซื้อเองใช้เองนะฮะถ้าซื้อจากทาง เจ ไอ บี นะครับเขาจะให้ประกันถึงหกปีนั่นเองเลยนะครับผม อีกสีหนึ่งที่เป็นสี Racing Green นะครับก็คือจะเป็นสีเขียวที่เป็นสีเขียวเข้มเลยนะฮะกับสี turquoise นะครับช่วงนี้ TT ก็จะโปรโมทสองสีนี้หนักมากเลยนะฮะ เต็มเพจเลยเนาะสองสีนี้คือแบบฮอตมากนะครับก็จะมี ให้ให้เข้าเซตมันจริงๆก็น่าจะทำสามตอนเนาะจะได้เข้ากับเคสด้านหลังนะก็คือจะเป็นคอ พี หก ที จี เนาะที่เป็นสี turquoise นะครับมันสามารถใส่หม้อน้ำได้ถึงสามตอนเลยใส่สองตอนมันจะดูเล็กๆไปอ่ะแต่ก็ใส่ได้นะฮะ มันก็ใส่ไปได้แหละแต่มันรู้สึกแบบมันจะดูเล็กไปแล้วมันดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าทำสามตอนมาตอนแรกก็จะซื้อสามตอนตั้งแต่เขาไม่ทำออกมาทำมาแค่สองตอนก็ซื้อสองตอนนะฮะก็ง่ายๆดีแต่ถ้าตัวเนี้ยถ้าให้แบบเข้าเซตกับมันก็ต้องมีเคสนะฮะมีชุดน้ำมีแรมนะครับแรมก็จะมีเป็นสีฟ้านะฮะเป็นสี turquoise เลยที่เป็นสี turquoise นะฮะแต่ของผมมีแรมที่เป็นสีขาวอยู่แล้วก็ใส่ได้นะฮะเพราะว่าแรมถ้าให้เห็นสีจริงๆมันก็จะดูอยู่ด้านข้างนะครับก็ เราตั้งเคสตรงๆเนาะเราก็ ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีตังค์เนาะหรือ TT จะเข้าสนับสนุนก็ได้นะครับมันก็จะใส่ประกบซ้ายขวาเนาะให้มันเป็นสี่แถวนะครับแบบเป็นสีฟ้านะฮะสีขาวอยู่ตรงกลางไปประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นสองตอนนะครับสองตอนซึ่งมันจะต้องมีเคสอีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็นคล้ายๆทรงหุ่นยนต์นะครับแต่ด้านหลังก็ออกมาให้เราให้เห็นเนาะด้านหลัง กล่องนี้นะฮะก็คือจะเป็นเคสตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้ดูนะฮะ อ่าจะเป็นเคสตัวนี้เลยซึ่งมันเป็นทรงหุ่นยนต์ใส่ได้เมนบอร์ดก็ใส่ได้ปกติทั่วไปเนาะ แต่เคสตัวนี้มันก็รู้สึกแบบว่า เราเล่นทรงหุ่นยนต์มาเยอะแล้วอะก็ Tsunami ด้านหลังก็หุ่นยนต์นะฮะ Tsunami ตัวเก่าก็เป็นทรงหุ่นยนต์นะฮะที่เป็น Tsunami Tsunami เบดบรีชนะฮะตัวนั้นเป็นชื่อบรีช Tsunami บรีชที่เป็นบรีชที่เป็นสัตว์ป่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ Tsunami อีกแล้วนะฮะที่เป็นทรงหุ่นยนต์เราก็เล่นทรงหุ่นยนต์มาเยอะแล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบ สไตล์เคสใหญ่ๆบ้างนะครับมันก็ใหญ่จนเต็มเลยอ่ะเต็มไปเลยอ่ะเนี่ยถ้าไปยัดเข้าไม่ได้นะฮะต้องปรับชั้นนิดนึงนะครับถึงจะยัดเข้าได้นะฮะ โอเคนะฮะผล test ตัวนี้ก็ออกมาแล้วนะครับก็คือเราเอาไป test มาให้แล้วนะครับก็คือจะเป็นอุณหภูมิ idle นะฮะก็คืออุณหภูมิห้องเปิดปกติแอร์ยี่สิบเจ็ดองศานะครับเปิดแอร์ยี่สิบเจ็ดองศาก็จะได้อุณหภูมิมาที่ สามสิบองศานะครับผมแล้วก็จะเป็นอุณหภูมิที่เป็น full load นะฮะก็เปิดแอร์ยี่สิบเจ็ดองศาเหมือนกันจะเป็นได้อุณหภูมิมาประมาณแปดสิบห้านะครับ บวกลบนะจะเป็นช่วงประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับผมกด subscribe นะฮะเพื่อที่จะได้มีสปอนเซอร์เข้านะให้เรามารีวิวของให้ดูกันนะครับหรือจะได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปนะฮะสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะครับจะให้มารีวิวนู่นนี่นั่นก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีหรือเกี่ยวกับอะไรต่างๆสามารถส่งมาให้เรารีวิวได้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสปอนเซอร์นะฮะเข้าหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ ช่องเริ่มโตแล้วนะฮะ โอเควันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับผม ไปแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> เอาใหม่ โอเควันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Yeah. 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 Yeah.